สวัสดีครับชาวราศีมังกร ดาวเสาร์ ที่จะยกย้าย ราศีกันในวันที่ 1 มีนาคม 2566 นี่นะครับตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไปเลยนะแล้วก็จะไปสถิตเรือนภพกระดุมพระของชาวราศีมังกรกระดุมพระนี่ก็คือการเงินนะครับเรื่องราวการเงิน สถิตหน้าที่ตรงนี้นี่ก็2 ปีครึ่งนะ2 ปีครึ่งนับจากนี้ไปนะครับก็เรียงไล่เรียงกันไปตามเวลาเกิดของชาวราศีมังกรของแต่ละบุคคลนะครับชะตาชีวิต พลิกผันขึ้นในด้านที่ดีนะครับที่ประสบความล้มเหลวความผิดพลาดอะไรต่างๆนานามาเนี่ยมันสามารถที่จะพลิกฟื้นขึ้นมาได้เลยภายใน2 ปีครึ่ง วางแผนการเงินระยะยาวนะครับ2 ปีครึ่งนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับดูจังหวะเงินเข้าเงินออกให้ดีมีความละเอียดรอบคอบนะครับ เอาเป็นว่าชะตาพลิกฟื้นขึ้นมาแล้วแล้วก็ถือเป็นโอกาสที่ดีช้าหน่อยแต่ก็ได้นะชาวราศีมังกรครับ สวัสดีครับชาวราศีกุม เรื่องราวของ ดาวเสาร์ที่จะโยกย้ายกันในวันที่ 1 มีนาคม 2566 แล้วก็จะสถิตเข้ามาในราศีเกิดนี้ไปอีกถึง2 ปีครึ่ง ก็จะได้มีความวิตกกังวลหรือคือมี ความตกอกตกใจใดๆนะครับกับในเรื่องราวที่เป็นกฎเกณฑ์ของดาวเสาร์ทับลักษณ์นะครับที่เขาเรียกว่าเสาร์ทับลักษณ์ทับจันทร์จับพันร้ายเกิดวิบัติเสียหายลูกเมียหนีอันนี้ ถือว่า <coughs> ดาวเสาร์ที่เขาเข้ามาในทับราศีเกิดในเที่ยวนี้เนี่ยไม่ได้นำเรื่องของราวของความร้ายกาจหรือเรื่องของอันตรายวิกฤตใดๆมาสู่ดวงชะตานะครับของชาวราศีกุม ด้วยอะไรครับก็เขาเป็นคู่มิตรเนี่ย เป็นเจ้าเรือนวินาศนะ คือการพลิกฟื้นครับเพราะฉะนั้นที่เคยไม่ดีที่เคยเสียที่เสียไปแล้วก็ได้มาใหม่ได้กลับคืนมานะครับชาวราศีกุมอย่าได้วิตกกังวล สวัสดีครับชาวราศีมีน เรื่องราวของดาวเสาร์ที่โคจร ยกย้ายราศีในช่วงเช้าๆของวันที่ 1 มีนาคม 2566 ดวงชะตาชาวราศีมีนเนี่ยจะได้รับ การเกื้อหนุนการส่งเสริมการผลักดัน ทั้งจากผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างาน ผู้บังคับบัญชาทั้งในสายงานเดียวกันและก็ต่างสายงาน เส้นทางเก่าๆที่เคยสัญจรไปมาทำธุรกิจก็จะได้เข้าไป ทำการ connection ฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวราศีมีนที่ดาวเสาร์เข้าสถิตในเรือนวินาศนะ เป็นปราภวินาศนะนะครับส่งผลดี อย่างคาดไม่ถึงผลดีอย่างฟุกๆจะว่าลาภลอยก็ว่าได้ ประสบความสำเร็จในการพูดคุยเจรจาทั้งด้านการเงินและก็ การดำเนินชีวิตทุกดวงชะตาในช่วง2 ปีครึ่งนับต่อจากนี้ไป สวัสดีครับ สวัสดีครับชาวราศีเมษ ดาวเสาร์ ที่โคจรในวันที่ 1 มีนาคม 2565 ดาวเสาร์นี่เป็นเจ้าเรือนการงาน ของชาวราศีเมษ โคจรมาเที่ยวนี้นี่เข้าไปถึงในเรือนภพ ลาภะของชาวราศีเมษ นั่นก็หมายความว่าการพยากรณ์เนี่ยต้องออกไปในแนวทางของความสำเร็จ ความราบรื่นที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ การติดต่อประสานงาน ในเส้นทางเก่าๆลูกค้าเก่ากลับคืนมาเจ้านายเก่าเรียกหาอยู่ในลักษณะอย่างนี้ในเป็นเวลา2 ปีครึ่งที่ดาวเสาร์สถิตณตรงนี้เรื่องหน้าที่การงานเรื่องการดำเนินธุรกิจเรื่องการประกอบอาชีพ ถือว่าประสบความสำเร็จแม้ว่าจะช้าหน่อยเห็นผลช้าหน่อย ยืนระยะให้ถึงนะครับภายใน2 ปีครึ่ง ชาวราศีเมษประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน สวัสดีครับชาวราศีพฤษภ ดาวเสาร์โคจรโยกย้ายในเที่ยวนี้นี่ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 แล้วก็บวกไป2 ปีครึ่งนี่นะที่ดาวเสาร์จะสถิตเข้ามาในเรือนภพการงานของชาวราศีพฤษภนะครับ นั่นก็หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานของชาวราศีพฤษภเนี่ยถึงกล่าวถึงเกณฑ์ละใน2 ปีครึ่งนี้ เปลี่ยนแปลงแล้วดีนะครับเพราะว่าผู้ใหญ่นี่จะเรียกหาผู้ใหญ่ถามหาหรือว่าผู้ใหญ่สนับสนุน หน้าที่การงานถือว่าดีเด่นดังนะครับเพราะดาวเสาร์เข้าไปในสถิตในเรือนคู่มิตรนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานของชาวราศีพฤษภ ทุกกลุ่มทุกอาชีพนะครับของชาวราศีพฤษภครับถือว่าประสบความสำเร็จเป็นปีทองแล้วก็ จะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองต่อเนื่องไปเป็นเวลาถึง2 ปีครึ่งนับจากวันที่ 1 มีนาคม 2566 นะครับ สวัสดีครับชาวราศีมิถุนนะครับ ดาวเสาร์โคจร ในวันที่ 1 มีนาคม 2566 ออกคำพยากรณ์ให้ได้รับรู้รับทราบ เพื่อจะได้เตรียมแนวทางการวางแผนการดำเนินชีวิต ตลอดห่วง2 ปีครึ่งที่ดาวเสาร์สถิตหน้าที่ตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของ การเจ็บไข้ได้ป่วยของคนใกล้ชิด ก็ต้องเตรียมตัวก็ต้องวางแผนการดำเนินชีวิตเรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องของถิ่นที่อยู่อาศัย เรื่องของเวลาเรื่องของทุนทรัพย์เรื่องของเงินเรื่องของปัจจัยต่างๆอันที่จะต้องดูแล ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือหรือต้องมีเวลาให้มากขึ้นเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดเพื่อพูดคุย นะครับแสดงความกตเวทิตา ต่อท่าน ในห่วง2 ปีครึ่ง สำหรับชาวราศีมิถุนครับ สวัสดีครับชาวราศีกรกฎครับ ดาวเสาร์โคจร ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 เนี่ยนับไป 2 ปีครึ่งต่อเนื่องไปนะครับ ก็จะ เป็นเรื่องราวของการที่จะมีการเปลี่ยนแปลง โยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยหรือเป็นการเปลี่ยนแปลง สถานการณ์ดำเนินชีวิต นะครับ ก็คงจะต้องทำใจยอมรับหรือวางแผนที่จะ เตรียมการ รองรับ การเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถ้าเป็นด้านธุรกิจก็เป็นเรื่องของหุ้นส่วนคู่คิดคู่ค้า นะครับหรือว่าเป็นเรื่องของครอบครัวก็อาจจะเป็นเรื่องของการห่างไกล จากคู่จากคนรักจากบ้านจาก ถิ่นที่อยู่ที่อาศัย นะครับจะด้วยหน้าที่ภาระหน้าที่การงาน เป็นหลักเป็นเหตุเป็นเกณฑ์มากกว่าที่จะเป็นเรื่องอื่นๆ สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ ดาวเสาร์โคจรเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2566 เข้าทำมุมเป็น 7 กับดวงชะตาของชาวราศีสิงห์เล็ง ต่อราศีเกิดนะครับ กฎเกณฑ์โหราศาสตร์ที่เขาว่าไว้ว่าเสาเพ่งเล็งลักและอสุรา ภูมิเมธอัสดาว่าไว้จันเป็น11แก่ลาหูเล่าอาภัพอภภาคให้โทษแท้ประเหินหิน เรื่องราวที่ต้องส่งกำลังใจให้กันและกันและก็ขอให้ชาวราศีสิงห์นั้นก็ตั้ง มั่น อยู่ในสมาธิของตัว เพื่อที่จะแก้ไขปัญหา หรือเตรียมรับมือกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น ทั้งด้านความรักด้านการค้า และก็ด้านดำเนินชีวิต2 ปีครึ่ง ต่อเนื่องไป ขอให้พึงดำเนินชีวิตด้วยความมีสติและยึดมั่นในศีลธรรม สวัสดีครับชาวราศีตุล ดาวเสาร์ได้โคจรโยกย้าย ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 เข้าสถิตในมุมที่ดีของดวงชะตาของชาวราศีตุล ส่งผลให้ชาวราศีตุลเนี่ยประสบความสำเร็จ สมปรารถนาทั้งในเรื่องของการได้มาซึ่งทรัพย์สิน การได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ทั้งที่เคลื่อนที่ได้เคลื่อนที่ไม่ได้ ทรัพย์สินมีมูลค่ามากขึ้น สิ่งของที่เคยสูญหายไปหลักทรัพย์ที่เคยสูญหายไป ก็จะได้กลับคืนมาในรูปแบบใหม่ มูลค่าก็จะเป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจของปัจจุบัน ถ้าเป็นในเรื่องของบุคคลก็จะเป็นในเรื่องของมีบริวารใหม่เข้ามาร่วมในทีมงานหรือบริวารเก่าทีมงานเก่ากลับเข้ามา ทีมงานเก่าๆที่เคยทำงานร่วมกันอย่างประสบความสำเร็จแล้วก็กลับเข้ามา อันนั้นนี่ก็คือในรูปแบบของ บริวารนะครับ สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ดาวเสาร์ได้โคจรโยกย้ายราศีกันแล้วตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 เข้าส่งผลต่อดวงชะตาของชาวราศีพิจิกเนี่ย ทำให้ถึงคราวต้องเป็นเกณฑ์เรื่องราวของการ ซ่อมแซมบ้าน ได้ซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับ เป็นคำพยากรณ์ที่ให้ไว้เพื่อวางแผน เป็นการวางแผนการเงิน วางแผนการใช้รถ วางแผนการเดินทาง นะครับรู้ล่วงหน้าได้ ก็ถือว่า ก็จะไม่พลาดในเหตุการณ์สำคัญสำคัญของชีวิต ธุรกิจก็จะเป็นไปตามเป้าหมายนะครับ หากจะเป็นด้านบุคคลนั้นก็เป็นเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยของมารดาตน หรือว่าญาติทางฝ่ายมารดา ก็จะมีเกณฑ์ของการเจ็บไข้ได้ป่วย ดังนั้น 2 ปีครึ่งนับจากนี้ไป ก็วางแผนการดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบ ใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์เป็นแนวทางนะครับ สวัสดีครับชาวราศีธนูดาวเสาร์ได้ยกย้ายโคจรเข้าสู่ในตำแหน่งที่เป็น3กับดวงชะตา นั่นก็หมายความว่าย่อมส่งผล ไปในอีกแนวทางหนึ่ง ของความเดือดร้อนเสียหาย อันมีสาเหตุมาจากพรรคพวกเพื่อนฝูง ญาติสนิทมิตรสหาย ตลอดห่วงเวลา 2 ปีครึ่งนะนับจากวันที่ 1 มีนาคม 2566 นี้เป็นต้นไปเนี่ย ก็ให้พึงยับยั้งชั่งใจ ในการช่วยเหลือ หรือมีการพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจที่จะให้การสนับสนุนใครๆหรือใดๆ ก็ให้พิจารณาให้จงหนัก เพราะอาจจะนำผลเสียหายความเสื่อมเกียรติมาสู่ตนเองได้ ทางด้านการเจรจาธุรกิจ ก็อาจจะมีเกณฑ์เข้าสู่ในช่วงของการผิดนัด เอกสารสัญญามีปัญหา พึงมีความรอบคอบ มีแผนสองสำรองไว้ทุกคราเสมอ